รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปฟังสารธรรมจากพระเดชพระคุณพระพรหมบัณฑิตกรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าอาวาสวัดประยุรวงศาวาสซึ่งท่านได้แสดงพระธรรมเทศนาประจำวันขึ้น15ค่ำหรือ14ค่ำของวัดประยุรวงศาวาสครับรายละเอียดของพระธรรมเทศนาของพระเดชพระคุณนั้นเป็นอย่างไรบ้างเราไปติดตามชมเลยครับ
การฟังธรรม ตามกาลหรือสม่ำเสมอนั้น ช่วยให้เกิดปัญญา ปัญญาพาให้เห็นทางออกบอกทางถูก เพราะว่าพระธรรมเทศนานั้น ก็เป็นไปตามที่พระพุทธองค์ ทรงชี้ทางบรรเทาทุกข์ และชี้สุขเกษมสาร ชี้ทางพระนฤพานอันพ้นโศกวิโยคภัย ชี้ทางบรรเทาทุกข์ก็เพราะว่าชีวิตนั้น มันมีปัญหามันมีความทุกข์ ความทุกข์มันอยู่ในโลก มันเป็นปกติของโลก ไม่มีทุกข์ก็คือไม่ได้อยู่ในโลกนี้เท่านั้น เพราะฉะนั้นอยู่ในโลกมันก็ต้องเจอกับความทุกข์ เราจะจมอยู่กับความทุกข์หรือ หาทางออกจากความทุกข์ อันนี้เรามีสิทธิ์เลือก การฟังธรรมก็ช่วยให้เราหาทางออก จากความทุกข์ ทำไมชีวิตจึงต้องมีทุกข์ ก็เพราะว่าชีวิตมีความทะยานอยาก มีตัณหา เป็นสมุทัย ในอริยสัจข้อที่สอง ข้อที่หนึ่งคือความทุกข์ ไม่สบายกายไม่สบายใจ ข้อที่สองคือสมุทัย เหตุแห่งความทุกข์มาจากภายในจิตใจของแต่ละคนมีความไม่เต็มอิ่ม มันหิวตลอดเวลา มันมีตัณหาคือความทะยานอยาก อย่างน้อยก็อยากรับประทานอาหารมันหิว อาหารกายอาหารตาอาหารใจ พอมีความอยากแล้วเราก็ต้องการสนองความอยากคือสนองตัณหา ถ้าได้ตามที่เรา อยาก คือสนองความต้องการได้ เราก็สุขชั่วระยะหนึ่ง หิวได้รับประทาน <coughs> ก็หายหิว อยากฟังเพลงเราได้ฟังก็พอใจ อยากพบคนที่อยากพบ ก็สุขใจ อันนี้เป็นรางวัลของชีวิต ท่านเรียกว่าอัสสาทะ แปลว่ารสอร่อย คือคุณของโลกนี้ โลกนี้มีสิ่งสนองตัณหาสนองตาสนองใจ สนองความต้องการสนองความอยาก เพราะมันสนองได้นี่แหละ เราจึงติดใจโลกใบนี้ เราจึง อยู่กับสถานการณ์ที่เราอยู่ ทั้งที่มันก็ทุกข์ แต่มันก็ไม่อยากไปไหน เพราะพอจะไปเนี่ยมันมี สิ่งล่อมันมีรสอร่อยคอยยั่วใจ อยากจะหางานใหม่หาที่อยู่ใหม่ แต่ก็ติดใจงานเก่าที่อยู่เก่าแม้กระทั่งคนเก่า เขาเรียกว่ามีอัสสาทะ มีรสอร่อย ให้ติดใจ <coughs> มีความพอใจ เอาถ้าอย่างนั้นมันก็สุขนะสิ ก็ใช่ มันสุขชั่วครู่ชั่วยาม อยากได้รสอร่อยแล้วได้เราก็สุขชั่วขณะ อยู่ไปสักพักหนึ่ง เราก็เบื่อ จำเจ อยากได้สิ่งใหม่ ตัณหามันขับ ให้เราแสวงหาสิ่งใหม่ แสวงหาร่ำไปทั้งลาภยศสุขสรรเสริญ มันไม่เคยอิ่ม นัตถิตัณหาสมานาที แม่น้ำเสมอด้วยตัณหาเป็นไม่มี แม่น้ำยังมีวันเต็มฝั่ง แต่ตัณหาความอยากไม่มีวันเต็มอิ่ม เราจึงแสวงหาไม่รู้จักหยุดจักหย่อน วันไหนหยุดแสวงหาเราก็เบื่อ เบื่อไม่รู้จะทำอะไรก็ เอาโทรศัพท์มือถือมานั่งกด ก้มหน้าดูโทรศัพท์ ค้นไปค้นมามันก็ไม่ได้แก้เบื่อ มันก็เลยเป็นสังคมก้มหน้า โทรศัพท์ขายดีเพราะแก้เบื่อ เด็กมันร้องมันซนไม่รู้จะให้มันทำอะไรเอาโทรศัพท์ส่งให้มันกด อ่านหนังสือไม่ออกมันก็ดูภาพแก้เซ็งแก้เบื่อ สิ่งที่เป็นอัสสาทะ ไม่ได้เราก็ทุกข์ ยัมปิฉังนรพติตัมปิทุกขัง ปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นมันทุกข์ ปิเยหิวิปโยโคทุกโขพลัดพรากจากคนรักของรักเป็นทุกข์ เพราะฉะนั้นความทุกข์มันก็มาจากเบื่อ มาจากผิดหวัง ความเบื่อความผิดหวังมันมาจากอาทีนวะ แปลว่าโทษ แปลว่า จุดไม่พึงปรารถนา มันไม่ได้มีอรสอร่อยอย่างเดียว แต่มันมีรสขมติดมาด้วย มันมีพิษแฝงมา เรียกว่าอาทีนวะ ไม่ใช่ว่าจะสุขตลอด รักสนุกมันก็จะทุกข์ถนัด มันมาด้วยกัน ทำไมมันจึงต้องมีทุกข์มาด้วยล่ะ เพราะสิ่งทั้งหลายมันเป็นอนิจจัง มันไม่เที่ยง ไอ้ที่ว่ามันจะได้ดังใจได้มาแล้วจะแฮปปี้มีความสุข อยู่ไปอยู่มามันไม่ตรงปกนะ ไอ้ที่โฆษณากันก่อนจะได้ก่อนจะอยู่ มันอย่างหนึ่ง ได้มาแล้วมันก็เป็นอีกอย่างหนึ่ง มันไม่ตรงที่โฆษณา ไม่ตรงที่ทำให้เราคาดหวัง นั่นข้อหนึ่ง อีกข้อหนึ่งก็คือ <coughs> วิปริณามะทุกขัง มันดีนั่นแหละ ตรงปกนั่นแหละ แต่ว่ามันเปลี่ยนแปลงนะ มันไม่เที่ยงนะ ดีแสนดีแต่วันหนึ่งก็ต้องจากกัน ไม่ตายจากกัน <coughs> คือเขาตายจากเรา เราก็ตายจากเขา หรือสถานการณ์มัน <coughs> ก็บังคับ ช่วยปิดพัดลม สถานการณ์มันก็บังคับ ให้เราต้องแยกจากกัน เขาเรียกว่าวิปริณามทุกข์ สุขซึ่งมันหายไปนั่นแหละ เพราะฉะนั้นชีวิต จึงเหมือนลูกตุ้มนาฬิกานะ มันแกว่งใช่ไหมล่ะลูกตุ้มนาฬิกาเนี่ย แกว่งซ้ายแกว่งขวา แกว่งไปทางซ้าย <coughs> ก็เจอความก็ไปด้วยแรงทะยานอยากได้ มันก็แกว่ง <coughs> ไปทางซ้าย พอได้แล้ว <coughs> มันก็แกว่งไปทางขวา นิพพิทาเบื่อ เบื่อแล้วมันก็อยากอีกมันก็แกว่งไปทางซ้ายอีก แสวงหาร่ำไป หาไม่ได้มันก็ทุกข์ หาได้มันก็แกว่งไปทางขวาเบื่อเพราะ เบื่อแล้วมันก็ทุกข์อีก ชีวิต มันเบื่อเบื่ออยากอยากใช่หรือไม่ ทุกคนนั่นแหละ <coughs> เบื่อเบื่ออยากอยาก อยากแล้ว อยากจะได้ไม่ได้ก็ทุกข์ ได้มาแล้วก็ทุกข์เพราะเบื่อ เพราะฉะนั้นลูกตุ้มนาฬิกาเนี่ยมันแกว่งซ้ายแกว่งขวา จนหัวเราหมุนนะ ไม่เคยหยุดนิ่งเลย และนั่นแหละชีวิตเป็นทุกข์ และเราจะจมอยู่กับความทุกข์อย่างนี้หรือ ชีวิตมันไม่มีอะไรเหรอ เป็นลูกตุ้มนาฬิกาที่แกว่งไปแกว่งมาเป็นจิ้งหรีด ที่ถูกปั่นหัวตลอดเวลา กระนั้นหรือ เราจะหาทางออก จากแกว่งซ้ายแกว่งขวาเป็นลูกตุ้มนาฬิกา ได้อย่างไร พระพุทธเจ้าตรัสว่า มีทางออก ดังพระบาลีที่อาตมภาพได้ยกเป็นนิเขปบท เบื้องต้นว่า ยัสมาจักโขภิกขเว อัตถิโลเกนิสรณังเป็นต้น แปลความว่า เพราะเหตุภิกษุทั้งหลาย เพราะเหตุที่ ในโลกนี้มีทางออก คือนิสรณะ เพราะฉะนั้นสัตว์ทั้งหลายจึงออกไปจากโลกนี้ได้ คือโลกนี้เนี่ยมันจะมีสามส่วนด้วยกัน หนึ่งอัสสาทะรสอร่อยเป็นเหยื่อล่อ ปลานะ สองอาทีนวะ คือโทษ คือกับดัก คือเบ็ด ที่เกี่ยวปลาที่มาติดเหยื่อ มันเป็นลูกตุ้มนาฬิกาสองด้านอัสสาทะกับอาทีนวะ ไม่มีทางออก ดูเหมือนจะเป็นอย่างนั้น แต่พระพุทธเจ้าตรัสว่าถ้าไม่มีทางออก ต้องติดเบ็ดอยู่ตลอดเนี่ย เป็นลูกตุ้มนาฬิกาที่แกว่งเนี่ย ไม่มีใครไปนิพพานได้หรอก ไม่มีทางดับทุกข์ได้ แต่เพราะ มันยังมีทางออกมันมีนิสรณะ สัตว์ทั้งหลายจึงออกจากโลกนี้ไปสู่ความดับทุกข์คือนิพพาน และพระพุทธเจ้านั่นแหละสอนให้ไปสู่ทางที่สาม ไม่ใช่อัสสาทะไม่ใช่อาทีนวะ แต่ให้ไปนิสรณะ ถ้าเป็นนาฬิกาก็คืออย่าไปแกว่งซ้ายแกว่งขวาเลย อยู่จุดกลางนั่นแหละ หยุดเต้น หยุดดิ้น แล้วมันจะเกิดความสุขสงบ นัตถิสันติปรังสุขขัง สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบเป็นไม่มี แต่ทำอย่างไรเราจึงจะพบความสุขสงบ โดยไม่ต้องหาอะไรมาแก้เบื่อแก้เซ็ง แล้วเพิ่มปัญหา อย่างที่หลายคน ทุกข์ขึ้นมาก็ไป ดื่มแก้เซ็ง เพราะยากจน ดื่มไปดื่มมาก็ยิ่งจน ยิ่งจนก็ยิ่งเซ็งยิ่งเบื่อก็ยิ่งดื่ม เป็นลูกตุ้มแกว่งอยู่อย่างนั้นแหละ บางคนเบื่อก็เข้าบ่อน บ่อนก็เป็นหนี้เป็นสิน แล้วมันก็ออกจากวงจรไม่ได้ เบื่อคนนี้ก็ไปหาคนนั้นเบื่อคนนั้นก็ไปหาคนโน้น ปวดหัวไม่รู้จบ เป็นกันอย่างนี้ เขาเรียกว่าลูกตุ้มนาฬิกา มันแกว่งซ้ายแกว่งขวา จนเป็นโรคจิตโรคประสาท รวยแล้วก็ยังไม่พอนะ กลัวเขาจะมารวยล้ำหน้า แสวงหาต่อไป รวยซ้ำรวยซากเบื่ออีก โน่น ไปขึ้นเรือดำน้ำ ยานสำรวจใต้น้ำลงไปดูไททานิก อ้าวมันระเบิดตายอยู่ใต้ทะเลอีก หาเรื่องแท้ๆผจญภัยกันอะไรกัน สารพัดสารพันเพราะแก้เบื่อแก้เซ็ง มันไม่ใช่ทางออก ทางออกมีอยู่ แต่เราไม่ไป ประตูมันก็อยู่ตรงนั้นแหละ แต่ใครอยากออกบ้างล่ะ เพราะมันยังติดใจรางวัลคือรสอร่อยใช่หรือไม่ อยู่อิสราเอลกันหลายคนนะตอนนี้คนไทย เพราะคิดว่าคงไม่มาถึงเรานะ ตอนไปก็เงินมันดี เหยื่อล่อรสอร่อย ไปหาสตังค์ ใครจะนึกว่าอัสสาทะคือเงินเดือนดีมันจะมากับอาทีนวะคือลูกระเบิด ที่กาซานะ โดนจับไปเป็นตัวประกันนะ ไม่มีใครนึกถึง รสอร่อยมันแฝงไปด้วยเบ็ด ที่คอยจะตกปลา และติดเบ็ด เอานั่นก็ยังพอทำเนาเพราะรู้ไม่เท่าทัน ส่วนคนที่รู้แล้วก็ยังไม่ยอมกลับ นายจ้างเอาเหยื่อมาล่อ ให้เงินแพงขึ้น อยู่ไปอยู่มาระเบิดมาอีกแล้วตายอีกแล้ว ทางออกเขาก็มีให้มีเครื่องบิน ขนกลับประเทศไทย แต่ฉันไม่ออก เพราะฉะนั้น การที่เราจะออกจากทุกข์เนี่ย ไม่ใช่ไม่มีทางออกนะ แต่ยอมจมปลัก ภรรยาที่ยอมให้สามีซ้อมแล้วซ้อมอีกเนี่ย ไม่ใช่ไม่มีที่ไปนะ มันยอมจำนนมันติดกับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง หรือความหวังลมลงแรงๆว่าเขาจะรักเขาจะดี ตอนดีก็ดีใจหายตอนร้ายมันก็ซ้อมเอา เบื่อเบื่ออยากอยากอยู่อย่างนั้นแหละ เพราะมองไม่เห็นอาทีนวะ ไม่เห็นโทษ ไปมองแต่อัสสาทะคือรสอร่อย คือคุณคือเหยื่อ หลายคนที่ติดกับดักเนี่ยมองด้านเดียว มองแต่จุดได้ไม่มองจุดเสีย เมื่อมองแต่จุดได้มันก็คลานเข้าไปหาเหยื่อล่อ แล้วก็ติดอาทีนวะติดกับดัก คนฉลาดเขาจะดูทั้งสองด้าน ในรสอร่อย มันมีกับดัก ในเนื้อปลาที่อร่อยมันมีก้างต่ำคอ เขาไม่ได้ห้ามทานเนื้อปลา แต่ทำอย่างไรจะแกะก้างออกก่อน หรือจะทานโดยที่ก้างปลาไม่ต่ำคอ ทานด้วยปัญญา ไม่ใช่ปล่อยให้เขาหลอกอยู่เรื่อยเลยนะไอ้คอลเซ็นเตอร์เนี่ย มันเอาเหยื่อมาล่อเอารางวัลมาไม่ว่าจะเป็นรางวัลคือกำไรที่โอนเงินไปแล้วจะให้กำไรเพิ่มด้วยการลงทุนครั้งนี้ หรือหลอกให้รัก แล้วโอนเงินให้เขา อัสสาทะรสอร่อยมาล่อเสียงเพราะ รูปก็ไม่ตรงปก รูปที่ส่งมามันสวยมันหล่อนะ แล้วเป็นยังไงกว่าจะรู้ก็หมดเนื้อหมดตัว ฆ่าตัวตายก็มี และไอ้คนที่เป็นคอลเซ็นเตอร์กับคนไทยด้วยกันนี่แหละ เขาหลอกให้ไปทำงานเป็นแอดมินอยู่ประเทศเพื่อนบ้าน ได้เงินเดือนเยอะก็ไป ไม่รู้เลยว่าไปแต่ละคนเนี่ยเขาใช้แรงงานเยี่ยงทาสให้มาเป็น นกต่อล่อคนไทยด้วยกัน จะหนีกลับเขาก็จับไปซ้อม และกลับมาได้มีคนไปช่วยก็ออกทีวีออกสื่อเตือนคนไทย ว่าอย่าไปอย่าไปแต่พวกติดอัสสาทะรุ่นใหม่มันก็ไปกันทุกเดือน เป็นปลาที่ไม่กลัวเบ็ด เพราะมองแต่อัสสาทะ รสอร่อย ไม่มองอาทีนวะคือโทษ เมื่อไม่มองโทษก็จะไม่เห็นทางออก การที่เราจะหาทางออกเราต้องยอมรับว่ามันมีเพศภัยมันมีพิษภัย และเมื่อมีพิษภัยก็กว่าจะรู้ก็ตอนโดนจับ โดยไปเป็นตัวประกันอยู่ที่ไหนและตอนนั้นแหละ เขาเรียกว่าไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตา และตอนนั้นแหละจะคิดถึงพ่อถึงแม่คิดถึงทางออกอย่าให้ไปถึงตอนนั้น เห็นโลงศพแล้วค่อยนึกถึงทางออกเลย ก่อนจะทำอะไรก่อนจะตกเป็นเหยื่อใคร หรือติดกลับไปแล้วก็ดูโทษของมันด้วย อย่าให้เขากล่อม จนตกเป็นทาส ทาสนี่ไม่ใช่ทาสคนอย่างเดียวนะ ทาสแมวทาสสุนัขก็เป็น โอ้มันประจบดีเหลือเกินนะ สุนัขกับแมวนี่เลี้ยงนอนอยู่กับ เตียงนอนอยู่กับบ้านด้วยกันกินด้วยกันสตังค์ไม่มีก็ หามาเลี้ยงมัน แต่หารู้ไหมวันเลี้ยงน่ะมันดีแต่ให้มานอนด้วยกันมันอันตรายมันมีอาทีนวะ หลวงพ่อองค์หนึ่งเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสอยู่วัดประยูรเนี่ย กินนอนอยู่กับสุนัขนี่แหละ โยมไปหาไปกราบก็กราบสุนัขไปด้วย วันดีคืนดี ไอเป็นเลือดนะไปตรวจ เป็นมะเร็งในปอด หมอบอกว่าขนเต็มปอดเลยนะ วัดประยูรนี่แหละมรณภาพไปแล้ว รักสัตว์รักสุนัข อัศาทะมันแก้เหงาแก้เซ็งนะ แต่ว่ามันใกล้ชิดเกิน สูดเอาขนมันเข้าไปเต็มปอดทุกวัน เลี้ยงได้แต่ทำไมจะต้องให้ เอาขนเข้ามาใส่ปอดล่ะ กินเนื้อปลาได้แต่ทำไมจะต้องเอาก้างมาตำคอล่ะ นี่แหละ ใช้ชีวิตให้มันฉลาดขึ้น กินปลาโดยไม่ต้องให้ก้างปลาตำคอ รักษาระยะห่างพอที่ปัญหามันจะไม่มาพันเรา ฉะนั้น ทางออกมันมี แต่ เราต้องดูที่อาทีนวะอย่าไปหลงแต่ด้านอัสสาทะคือรสอร่อย ทานยานะทานได้แต่ดูซะหน่อยว่าผลข้างเคียงมันคืออะไร ไม่ใช่ทานยาแก้ปวดทานยาโบราณยาอะไรทานไปเรื่อยวันหนึ่งก็กระดูกผุ ไม่รู้หรอกว่ามันผสมสเตียรอยด์นะ มันมีผลข้างเคียง กัญชานะมันดีนะ หลับดีนะ ติดกัญชาขึ้นมาทำยังไง และมันมีเพศภัยอะไรเราไม่ได้เป็นมะเร็ง ไม่ได้ป่วยระยะสุดท้ายทำไมจะต้อง โดบกัญชากันด้วย ยิ่งเด็กอายุยังไม่ถึงอายุ18สูบกัญชามากๆบริโภคมากๆสมองฝ่อนะ มันมีพิษภัย แต่ละเรื่องแต่ละอย่าง ไม่ใช่โฆษณาด้านเดียวด้านบวก ให้คนหลงเฟ้อกันไป ฉะนั้น ถ้าอยากจะหาทางออก เราก็ต้องมองโทษของสิ่งที่เรากำลังยึดติดไม่ว่าจะเป็นหวยใต้ดินบนดินแม้มันจะต้องถูกสักครั้งหนึ่งและไอ้ที่มันเสียไปละเท่าไหร่ ดูบ้าง คนที่เขากว่าจะถูกรางวัลที่หนึ่งเขาโดนกินไปเท่าไหร่ และคนที่ไม่ถูกกินน่ะเสียไปเท่าไหร่ มันจะทำให้เราตาสว่าง
ในช่วงของวันธรรมัสวนะคือวันขึ้น 15 ค่ำหรือแรม 15 ค่ำพระเดชพระคุณพระพรหมบัณฑิตท่านจะแสดงพระธรรมเทศนาให้กับพุทธศาสนิกชนนั้นได้รับฟังกันครับซึ่งท่านผู้ชมก็คงได้ฟังไปแล้วมีสาระที่พระเดชพระคุณได้กล่าวไปแล้วก็ขอให้ทุกท่านนำความรู้เหล่านี้นะครับไปประพฤติปฏิบัติในชีวิตประจำวัน มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยก็ขอประชาสัมพันธ์ไว้เบื้องต้นว่าในช่วงของวันที่ 9 วันที่ 10 ธันวาคมนั้น มีพิธีประสาทปริญญาประจำปีของมหาวิทยาลัยที่อำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา และมีโครงการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานในช่วงของวันที่ 16 ถึงวันที่ 27 ธันวาคมครับซึ่งการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานนั้นจะปฏิบัติทั้งส่วนกลางและก็วิทยาเขตและวิทยาลัยสงฆ์ทั่วประเทศครับก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับได้มีส่วนร่วมในการส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมของการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานหรือกิจกรรมของมหาวิทยาลัยครับสำหรับวันนี้รายการหมดเวลาครับผมสมหมายสุภาษิตและทีมงานลาท่านผู้ชมไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
หาจุฬาเป็นสีสง่าเพื่อข้าได้ยน ทั่วทุกแห่งหนมืดมนหรือสว่างห่างไกลหรือไกล
สะสมสีทองเรืองเหลืองอารามช่างงามจับใจ รังสีแผ่ไป ทั่วในนคราและป่าดงดอย